Kato TV ครับ วันนี้เราจะมาทำอควาเรียมจิ๋วกันครับ อันนี้กำลังทำอยู่นะเนี่ยล้างแก้วอะไรเสร็จแล้ว
อควาเรียมจิ๋ว ไหนของที่จะใช้เป็นอควาเรียมจิ๋วของน้องก็คือจะใช้อะไร นี่ก็คือของที่เราสามารถหา
ได้
ได้ใช่ไหมเอาจะเอานี้เป็นอควาเรียมจิ๋วของน้องนะ เอาไปตั้งไว้นั่งชมเวลาทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยเหรอโอเคไปงั้นเราไปลุยกัน
Let's go!
เราใส่น้ำก่อนเลยใช่ไหมแล้วเราต้องไปคัดเลือกปลามาใช่ไหมเดี๋ยว
ใช่
ใส่พอไหมเนี่ยแค่นั้น
เดี๋ยวก็น่าจะพอ
ได้
สองเพียง2.5 200-300ก็ได้
อันนี้ก็เป็นแบบบ่อเหมือนกันนะ แล้วน้องโต้เอาไปกี่ชิ้น ไหนที่เอาไปแค่นี้เหรอ ล้างก่อนไหมไม่ต้องเหรอ ดึงใส่ให้มันสวยๆหน่อยดิ
ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป
ให้ดีอ๋อให้ลงข้างล่างหน่อยดิข้างล่างตอนนี้ไม่มี ให้มันอยู่กระจายกระจายหน่อย โอเค อันนี้น่าจะได้อยู่ ที่ตักไม่เอาที่ตักเหรอ
ใช้มือเป็นที่ตักก็ได้ล่ะ
ใช้มือเป็นที่ตัก ไปเร็วไปเร็วตัวจะทันไหมเนี่ย ปุ๊บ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 ได้แล้วตัวที่หนึ่งแตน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 ลงไปแล้วโอ้หายไปเลย
ลงไปว่า
หายไปเลย
แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่หินทีหลังใช่ไหม
นี่ว่าอยู่ตรงนี้
ได้แล้วเราก็จะใส่หินทีหลังโอเคไหม
จ้ะ
มาแน่ ไอ้ปลาเอ้ยโอ้ยแมงวันเข้าจมูก
นี่สวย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 มาก
ทุกคนมันเมื่อกี้แมงวันเข้าจมูกน้องเต็มๆเลย
นี่ได้หนึ่งตัวแล้วสีแดง
หนึ่งตัว
อควาเรียมจิ๋วของน้องโต้ อ่ะ ไปต่อ
ขอเรียนเอ๊ะ ไหนวะเฮ้ยอย่าวามเลยอย่าหายตัวอย่าหายตัว
ในกล้องมันดูไม่ก็เห็นนั่นไงสีแดงสีแดงสีแดงโอ้โหได้เลยได้เลยได้เลย มามามาเอา
ได้ลูกมันไปแล้ว
ได้หนึ่งตัว
ลาไป
ไป
แล้ว
แล้วก็หายไปแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะใส่หินไปทีหลัง แล้วก็เสร็จเรียบร้อยเลย 6 7
โอ้หางแบบพลิ้วสวยมาก สวยจริง คือบ่อปลาหางนกยูงของน้องโต้นะครับ
แล้วเราก็จะมีตัวแล
ดูลูกเต็มไปหมดเลยเห็นไหมทุกคน
แล้วทุกคนดูแน่น้องมีข่าวดีที่จะมาบอกนะ
ว้า
พอดี
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวมันจะใหญ่บึ้มๆไหนอะ
เอาหายไปเลย
เอาเขาแอบหมดเลยไปไหนแล้ววะ เขาแอบในนี้
<laughs> หาเจ้าตัว ฉลาดเกินไปไหมแอบในสาลายนะ อย่าออกหน่อย โอ้โหเถื่อนนะ นี่ปลานินจานี่ปลาหรือนินจาทำไมหลบเก่งแบบนี้ ไอ้หนูมีเกียร์อยู่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไงนี่ไง
ในนี้จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวมันจะเบิ่มเบิ่มนะ ทุกคนดูตัวมันนี่นี่นี่ดูดู
นี่ นี่ไอตัวนี้เลยไฮไลท์เรา
ให้ดูนี่นี่นี่
ถ้าทุกคนไม่เห็นนะหางจะเป็นสีเหลืองเหลือง
นี่ เอาปะอ้ามือออกเลยได้ไหมเออ
ฮะทุกคนเห็นว่าหางสีเหลืองไหม
เบิ่มมาก
หางสีเหลืองปกติเราไม่เคยเห็นหางสีเหลืองมาก่อนนะปกติ เราจะเห็นแบบ
เอา
หางสี
หางเขาเบิ่ม
แดงแต่นี่เป็นตัวแรกเลยที่น้องเจอหางสีเหลืองจะเรียกชื่อว่า
อือฮึ
น้องเสือเพราะแม่ไปเสิร์ชหามาแล้วเขาเรียกว่า ปลาหางนกยูงสีเหลืองอ่ะเขาเรียกว่า ลายเสือ
อือฮึ
เพราะมันมีจุดด้วยแล้วนี่ก็คือตัวแดงเจ้าตัวอยู่ไหนนะ
อือฮึ ลองเอาสีแดงมาให้เพื่อนๆดูหน่อยเออเนี่ย
นี่ก็เป็นตาแล้วนะเนี่ย
ไหนไหน แดงเนี่ย
อันนี้ก็โตแล้วนะเนี่ย
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียคะ
ตัวผู้อันนี้คือ
นี่โคตรสวยเลยดู
โตอันนี้ทำไมตัวใหญ่จังอันนี้น่าจะตะแก่แล้วมั้ง
<laughs>
นี่น้องจับมาตัวยังเล็กอยู่เลยอ่ะ
ใช่ไหม
เหมือนอยู่ในวัย พูดวัยแบบ วัยรุ่นก็แล้วกัน
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
ทุกคนนี่ คือตู้ปลา
โอ้
ไม่ใช่นี่คืออควาเรียมที่น้องทำมานะ
สวยมาก
มี
ดู
ปลา8 ตัวสาลาย4 อัน
ข้างล่าง
ก็หินเพื่อตกแต่งใส่ปลาหางนกยูง8 ตัวใส่สาลาย4 อัน4 เส้นแล้วก็หินอีกเพื่อความสวยงาม
คือเราเอาไว้ดูสบายตาได้เลยใช่ไหมโอเค
ดูเพื่อความบันเทิง
ทำมันจะมีคอนเทนต์
เป็นสิ่งที่น้องชอบที่สุดในการดูปลาเนี่ย ใช่ผู้เพราะเห็นเลยข้างๆมันมีสีแต่ถ้าตัวเมียจะไม่มีสี
ใช่
ตัวเมียจะเป็นสีขาวล้วน
อันนี้สวยมาก
คนสวยงามไหมครับ ถ้าสวยงามกดไลค์ถ้าไม่สวยงามก็กดกระดิ่งแต่ถ้าปานกลางก็กด subscribe นะ และสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วสำหรับอควาเรียมจิ๋วบ๊ายบาย
อืม